ถูกใจคุณแม่ไหมคะ
ถูกใจค่ะลูกค้าสีเหลืองอ่องต่องเลย
โถคุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรปานั้นลูกสาวของคุณแม่คนนี้ไม่เคยทำให้คุณแม่ผิดหวังแน่นอน
ถูกค่ะลูกนั้นคะ
ค่ะ
แม่ถามสักคำนะคะ
ค่ะ
อีช้อปปี้นั่นมากับใครคะ
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ลักษณะจะเอฟไม่พักเลยเต็มหัวเต็มหูเต็มตาหมดแล้วมึงเนี่ยฮะ
เรนโบว์ค่ะคุณแม่ขาเรนโบว์
น้องฟ้ารับรางวัลครับ
รับรางวัลค่ะ
แหมเลิกพานไปสำเพ็งได้แล้วล่ะลูกซื้อมาที่เป็นแผงสองแผงติดจะถึงกระเป๋าตาอยู่แล้ว
ไปเดินเที่ยวเพลินค่ะคุณแม่
ลูกนั้นคะ
ค่ะ
จำที่คุณแม่สอนได้ไหมคะว่าเกิดเป็นลูกผู้หญิงนี่จะมีผัวสักคนนี่มันต้องได้ดิบได้ดีนะคะลูก
คุณแม่คะไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าปาหนันคนดีนี่ไม่เคยทำคุณแม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคู่ของปาหนันนะคะ
ค่ะ โอ้ยจริงเหรอคะ
ไม่ว่าปาหนันเนี่ยนะ จะมองใคร
ใช่
คนนั้นจะต้องมีดาวประดับบ่ามียศถาบรรดาศักดิ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้นำคน
เก่งมาก
พวกตลาดล่างเนี่ยปาหนันไม่มองแน่นอนค่ะคุณแม่
โอ้ ยดีมากค่ะลูกปานั้นค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าลูกสาวของคุณแม่เนี่ย
ทำไมคะ
คนที่ชื่อปานันเนี่ย ไม่มีวันทำให้คุณแม่เสียใจ
เป็นความแก่
แต่ว่า